สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทรุครับ
เฟิร์สครับ
ครับ
ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะถ้าออกไปข้างนอกแล้วฝนตกแล้วไม่มีร่มทั้งสองคนจะทำไงให้กันและกันไม่เปียกคะ
ครับผม อ๋อถ้าฝนตกไม่มีร่มใช่ไหมครับผมก็อาจจะสมมุติถ้าผมใส่เสื้อแขนยาวใช่ไหมครับผมก็จะ เอาเสื้อมานิดนึงแล้วก็คลุมหัวให้เขาครับ
แล้วถ้าไม่มีเสื้อแขนยาวอ่ะ
ถ้าไม่มีผมจะถอดเสื้อแล้วให้คุณใส่บังหัวไปเลยครับ
โอ้โห
แต่ผมไม่ไปนะผมอยู่ที่เดิมให้คุณไปก่อน ครับ
ไอ้
เออ
ของเฟิร์ส อืม ถ้าไม่มีร่มทำไงดีวะ ถอดเสื้อไม่ได้ซ้ำ
สาวสาว
ทำไงอีก
เอามือบังหัว
ถอดเสื้อไม่ได้ก็ถอดกางเกงเล
เอ้ย
ย
ไม่ห่วงน้องไม่อะไรหน่อยเหรอ
ไม่เรามีกางเกงซ้อนไงเวลาเราแบบซ้อมเต้นใช่ป่ะเราก็ต้องมีกางเกงขาสั้นไว้ข้างในถูกไหมอ่า
อื ม ไม่ใส่เลยเอออย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
โดนตีตายเลยโดนตีตายเลย
หยอกหยอกหยอก ครับผมอ่า เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรเมื่อกี้คิดออกแล้ว
คิดออกไปแล้วแล้วเราก็ลืมไปแล้ว
ใช่ไม่ใช่เพลินไปหน่อย
อืม
เอามือบัง เอาจูบ
อ่ะใช่มือบังดีกว่ามือบังนี้
เออแต่มือมีรูนะมือมีรูนะน่าจะซึมได้นะ
ก้มอ่ะก้ม
เออ
โอเค สุดท้ายเปียกอยู่ดี
ก็เปียก
เออโอเค
ก็เขาแสดงความห่วงใย
อ่
ใช่
แล้ว
าจริงๆแค่นี้ก็ชื่นใจกันแล้วแบบว่าเออแค่แสดงความห่วงใยให้กันและกันเนาะเอาจริงๆก็ไปไหนมาไหนก็พกร่มด้วยครับช่วงนี้เพราะว่า
เป็นคนพยายาม ครับ จริง
นะเพราะว่ามันคือหน้าฝนมันคือฤดูฝนเราไม่เราดูอะไรแบบ
พยากรณ์อากาศ
พยากรณ์อากาศ
ก็อาจจะไม่ตรงครับ
จะไม่ตรงบางวันมันอาจจะคลาดเคลื่อนกันไปได้บอกว่าตกบ่ายสองบ่ายหนึ่งมาแล้วเที่ยงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบมืดมืดฟ้ามืดฝนมัวดินมาละ
<laughs> ใช่ ครับผม
เออ
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าให้เลือกดาราท่านหนึ่งไปเล่นน้ำฝนด้วยกันได้อะจะเลือกดาราท่านไหนไปเล่นน้ำฝน
ครับผม น้องเฟิร์สมาครับ
<laughs> ตอบโทรุทากิซาวะได้ไหมครับอ๋อ ได้ได้ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อเกริ่นมากันขนาดนี้แล้วเหรอเออผมก็ขอตอบคุณเฟิร์สปิยังกูลเสาหินนะครับผมก็เล่นด้วยกันไปเลย
<laughs>
ครับ เอาจริงๆนะผมมาแอบคิดว่า บาง feel นะแบบที่ฝนมันตกหนักๆใช่ไหมแล้วก็เราคิดถึงตอนเด็กๆที่แบบเฮ้ย
อืม เล่นน้ำฝนนี่มัน
เล่นน้ำฝนมันสนุกนะมันแบบมันเหมือนเราอยู่สวนน้ำอ่ะ <laughs> แล้วเราไปไหนมันก็เปียกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสนุกนะมันสนุกมากแบบ
หรือว่ามันเป็นแค่จังหวัดเรา
ไม่เขาเคยเล่นกันหมดตอนเป็นเด็กเด็กกรุงเทพเขาก็เล่นจริงๆใครๆเขาก็เล่นน้ำฝนกันตอนเป็นเด็กแบบว่าโอ้
อ๋อ โอเคโอเค
พี่เคยเล่นไหมครับ
เด็กกรุงเทพไม่เล่น
พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่นครับเมื่อกี้พูดเล่นครับ
ไม่มีใครเล่น
ผมไม่เคยเล่นเลยน้ำฝนน้ำฝนอะไรแบบ บ้าเคยเล่นเคยเล่นแต่เด็กกรุงเทพเขาอาจจะไม่เคยเล่นเขาอาจจะไม่เคยสัมผัสความสนุกความ
ก็มีแหละมันก็ต้องมีคนอยากเล่นแหละแต่พ่อแม่ก็ห้าม
นี่ใช่ปะ เอ อเคยตากฝนปะล่ะชีวิตเนี้ยเห็นปะล่ะ เออแล้วสนุกปะแบบ
อีกวันมาเป็นไข้
น่าเห็นปะ ใช
ก็
แล้วมี่ประสบการณ์เลวร้ายตอนวันฝนตกไหม
มีครับ
เออเล่าสิเล่าสิ
ก็อย่างเมื่อวานผมอ่ะจะ
เมื่อวานเลยเหรอ่ะ
เมื่อวานเลยผมจะกำลังจะไปกินข้าวกับเพื่อนซึ่งร้านเนี้ยที่ผมจะไปกินกันเนี่ย
ครับ
มันไม่มีที่จอดรถ
อ่า
แล้วฝนมันตกหนักมากเมื่อวานเออฝนมันตกหนักมากแล้วเราก็แบบพวกเราก็ต้องแบบวนวนรถกันเพื่อที่จะแบบว่าหาที่กินเพราะว่ามันจอดมันไม่มีมันมีที่จอดรถเราก็ต้องวนวนวนจนเราทำยังไงดีก็เลยเนียนไป
อืม ครับ
จอดคอนโดข้างๆร้านอาหารแล้วก็บอกว่ามาหาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วยามก็เปิดประตูแล้วก็บอกว่าให้จอดแป๊บหนึ่งพอจอดปุ๊บก็วิ่งฝ่าฝนไปกินข้าวอะไรอย่างนี้
อืม
ยามรู้แล้วนะยามติดยามรู้แล้ว
ใช่ครับ ใช่พอกลับมาไอ้ยามเขาก็งงว่าอ้าวไหนเพื่อนมึงมึงวิ่งไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าว
เออมึงวิ่งไปกินข้าวกันเป็นกลุ่มเพื่อนมึงไม่มีลงมาจากคอนโดเลยอะไรเงี้ยใช
อ๋อ่เอาเพื่อนเพื่อนไม่สบายเพื่อนอยู่ห้อง
ใช่
แล้วราคามีไหมลูก
ของเฟิร์ส เออเคยมีครับตอนน่าจะปีหนึ่งมั้งครับตอนนั้นอยู่แถวอโศกอะครับแล้วก็กำลังเดินข้ามสะพานแล้วมันตอนนั้นฝนมันตกพอดีแล้วก็น้ำมัน ท่วมตรงพื้นใช่ไหมครับแล้วก็มีรถมาแล้วก็รถคันนั้นอะขับเร็วมากป๊าด
เออ อืมมันก็ป๊าดใส่เลยเออ
ตอนนั้นแบบ <clears throat> ในใจแบบอยากกำก้อนหินแล้วก็แบบ
แล้วน้ำแถวนั้นนะเนาะรู้กันดีเป็นที่เรื่องลือสีแบบว่าสี
<laughs> คุณเลย
กลิ่นมาแล้ว
เนี่ยสีเนี้ยสีประตูลิฟต์อะ
กลิ่นมาละ
เกือบจะเขียวอะ
ประมาณนี้
เออใช่
เมนูอาหารละถ้าให้เลือกเมนูอาหารที่อยากพากันและกันไปทานยามฝนพรำอย่างนี้อยากพาเขาไปทานอะไร
ยามฝนพรำเหรอครับผมจัดเมนูนี้ให้เลย ต้มมาม่า ที่ห้อง
ต้องมา
ผมจะต้มแบบใส่หมูสับแบบแซ่บๆนะเอารสต้มยำกุ้งนะเผ็ดๆนะเผ็ดๆนะแล้วก็เปรี้ยวๆเอาบีบมะนาวลงไปหน่อยใส่หมูสับแล้วก็ใส่ไข่
ใส่ไข่ อืม
เออหิวแหละตอนนี้
หิวไหม
หิว หิวใช่แล้วก็ร้อนๆก็ฝนมันตกไงครับไปไหนไม่ได้ไงเราก็ต้องต้มมาม่า
ไม่หรอก
ใช่ แล้วก็เปิดหน้าต่างนิดนึงฟังเสียงฝนอะไรนั่งซูดมาม่า พูดแล้วน้ำลายไหล เหมือนกัน
ของเฟิร์สเป็นเมนู สุกี้ช้างเผือกครับเพิ่งไปกินมาล่าสุดก็เลยแบบติดใจมากก็เลยแบบอยากให้เขากินแบบกินด้วยกันน่าจะแบบ
อิจฉาเฟิร์สมาก
อบอุ่น
พาเขาไปกิน
อิจฉาเฟิร์สมากเพราะว่าแบบ สุกี้ช้างเผือกเป็นร้านเดียวในดวงใจของผมที่แบบว่าสุกี้อร่อยที่สุดในโลกละ
แล้วก็เพลงนะคะเพลงที่แบบ
ครับผม
mood and tone ตอนฝนตกเนี้ยอยากแนะนำเพลงอะไรให้กันและกัน
อื มครับผม
อ่า
ฮัลโหลฮัลโหล
เพลงอะไรเกี่ยวกับฝน
ฮัลโหล
อ่า เพลงอยากเจอครับ
อยากเจอ
อันนี้คือบอกเขาหรือว่าบอกเพลง
บอก
ผ่านไปอยากเจอ
อยากเจอ
บอกเพลงบอกเพลงครับบอกชื่อเพลงชื่อเพลง
ครับ ผมตอนฝนตกนี่ต้องฟังนี่เลยครับณหน้าทอง
อ่ากำลังมา
กำลังมา อ้าวยังไม่เคยฟังอ่ะเด้
คนละท่อน
สุดมา
ไปคนละท่อน
ลองไม่ได้ แต่ชอบ
เอาจริงผมก็ <laughs> ยังร้องไม่ได้ครับผมว่าเพลงใหม่เกินเพลงใหม่เกินแต่ชอบฟังความหมายมันดีนะจะบอกว่าฉันจะ ลงหน้าทองเพื่อให้แบบเธอมาหลงรักฉันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าไปรักใครนะ
ทำไมต้องเป็นเพลงนี้ทำไมต้องเป็นเพลงนี้ตอนฝนตกอะคะ
ก็เวลาฝนตกมันมี feel อะครับ
<laughs> ช่วงนี้เขาอินแหละ
อืมอืมงั้นสุดท้ายแล้วค่ะฝากความห่วงใยถึงแฟนๆสำหรับหน้าฝนนี้
ครับผมนั่นแหละครับก็อย่างที่บอกกันไปเพราะว่าหน้าฝนแล้วเนาะ
ครับ
เออ
ก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับแล้วก็พกร่มเวลาออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมติดไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมก็ ระวังสุขภาพครับผมไปไหนมาไหนก็พกร่มติดตัวด้วยนะครับ ระวังครับระวังครับเพราะว่า <coughs> เราอ่ะไม่รู้เราอาจจะคิดว่าเราแข็งแกร่งอะไรเงี้ยแบบออกจากบ้านแล้วแบบโดนฝนนิดหน่อยคงไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมนะครับแล้วก็จะเป็นหวัดเป็นไข้เอา
ใช่ไม่สบาย
เป็นมามันไม่สนุกเนาะเพราะว่ามันต้องแบบคอยเช็ดน้ำมูกคอยกินยาคอยกินข้าวแบบให้ตรงเวลา
อืมป่วย
สม่ำเสมออะไรเงี้ย มันก็ ไม่การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐถูกไหมครับ
ถูกครับ
นั่นแหละครับก็อยากให้ฝาก แฟนๆนะครับช่วยติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับ War of Y นะครับใน
ครับ
พวกเราก็เป็นตัวแทนของใน part ของเมียนะครับผมก็จะ
เรื่องเมียครับ
on air วันแรก2สิงหาคมนี้แล้วนะครับ
สอง ทุกวันอังคารเวลา3 ทุ่มตรงครับผม
ครับผมติดตามได้ที่ไหนครับน้องเฟิร์ส
ทาง AIS Play กับทางโซเชียลมีเดียของ Copy A ครับ
ครับผมฝากกันด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ